สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ เอสวิลล์ รังสิตลำลูกกาค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลลำสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ ภายในโครงการน่าอยู่มากๆเลยค่ะ และก็เงียบสงบมากๆ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ ที่โบจะพาไปชมกันค่ะ ภายในโครงการนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำสวนสาธารณะขนาดใหญ่ถึง 2 สวนด้วยกันค่ะ และก็ยังมีสนามเด็กเล่นให้น้องๆหนูๆได้มาออกกำลังกายอีกด้วย เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ และดูแลความปลอดภัยของคุณด้วยรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนสถานที่สำคัญนะคะที่อยู่ใกล้เคียงกับที่นี่ค่ะ ก็มีมากมายเลยนะคะ ทางห้างสรรพสินค้าอย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัสและบิ๊กซีคลอง4ค่ะ และยังอยู่ใกล้กับสถานพยาบาลนะคะ อย่างโรงพยาบาลบางประกอกค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้นะคะกับโรงเรียนอย่างโรงเรียนนานาชาติสยามค่ะ เอาเป็นว่าพูดกันขนาดนี้แล้ว ใครที่กำลังมองหาทำเลดีในย่านของปทุมธานี สามารถมาชมได้ใน EP นี้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านหลังที่โบพามาชมนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ 80/100 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีขนาดพื้นที่ค่ะถึง 41.3 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ และสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คันด้วยกัน ในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เข้ามาชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้นะคะน่าอยู่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ เราจะเจอกับพื้นที่ว่างแบบนี้ค่ะ บ้านนี้จะเป็นบ้านเปล่านะคะ ให้คุณสามารถออกแบบค่ะ หรือว่าจะ built in furniture ได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอส่วนที่เป็นห้องรับแขกหรือว่ามุมนั่งเล่นก่อนเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะคุณก็สามารถ built in furniture นะคะ จะเป็นพวกตู้ชั้นวางนะคะ หรือว่าจะวางเป็นตู้โชว์นะคะ ไว้วางทีวีก็ได้เหมือนกันค่ะ ถัดไปด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งครัวตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถนะคะทำครัวไทยได้ เพราะว่ามีประตูเชื่อมออกไปด้านหลังของตัวบ้าน เปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ และที่ติดกันตรงนี้ค่ะ ก็สามารถนะคะทำเป็นมุมรับประทานอาหารได้ วางโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ และที่สำคัญเลยบ้านหลังนี้นะคะ ยังมีประตูค่ะที่สามารถเชื่อมต่อออกมาทางที่จอดรถได้อีกด้วยค่ะและชั้นหนึ่งตรงนี้มีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวเพราะฉะนั้นจะมีพื้นที่บริเวณข้างๆบ้าน และก็ในบ้านตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูจากด้านในออกไปด้านข้างบ้านได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้เราตามโบขึ้นไปชมด้านบนชั้น 2 ไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 กันแล้วนะคะ ชั้น 2 นี้ค่ะจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันนะคะ แล้วก็มีอีก 2 ห้องน้ำห้องนอนแรกที่โบพามาชมกันนี้ค่ะ ที่โบอยู่ตรงนี้ก็คือห้องนอนขนาดใหญ่ หรือว่าห้อง Master Bedroom จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านเลยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ ซึ่งมีห้องน้ำนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แล้วก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งเป็นห้องอาบน้ำแยกให้ด้วยค่ะ ส่วนอีก 2 ห้องนอนค่ะที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน 2 ห้องนอนขนาดเล็กตรงนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอนทำเป็นห้องพระ หรือว่าเป็นห้องนอนสำหรับแขกหรือลูกๆก็ได้เหมือนกันค่ะ และก็ด้านหลังนะคะที่อยู่ในส่วนของห้องนอนตรงนี้ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันบริเวณชั้น 2 ตรงนี้ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยว เอสวิลล์ รังสิต ลำลูกกาคลอง4 เริ่มต้นจากถนนเลียบทางด่วนลำลูกกา ให้ขับตามทางมาเรื่อยๆ ประมาณ 8 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนรังสิตนครนายก ให้ขับตรงมา 2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนพระองค์เจ้าสายคลอง4 แล้วให้ขับตรงมาประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วกลับรถ โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม EP นี้ที่โบพามาชมกันถูกใจกันไหมคะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากโครงการนี้แล้วเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย จะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือจะเป็นคอนโดมิเนียมก็สามารถมาเลือกกันได้ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้านะคะ อยากให้โบพาไปชมในย่านไหนบ้าง จังหวัดไหนบ้าง ลองพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้ว เดี๋ยวจะหนีไปออกกำลังกายแล้วค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ